สวัสดีค่ะ อีฟ อรวรรณค่ะ
อัปเดตล่าสุดกันหน่อยตอนนี้เห็นว่ากำลังจะกลับมาทำงานเพลงแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องอีฟก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะ ของน้องอีฟ อรวรรณเองนะคะ กับบทเพลงนับดาวรอเธอค่ะ ยังไงก็ขอฝากแฟนเพลงเป็นกำลังใจให้กับซิงเกิลใหม่ของน้องอีฟ อรวรรณด้วยละกันนะคะ
แนวเพลงเป็นแนวเพลงแบบไหนครับ
ก็จะเป็นเพลงแบบลูกทุ่งหวานๆนะคะ แบบว่าแนวแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนิดนึงค่ะ
คือลงทุนเองทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะสำหรับเพลงนี้ก็คุณแม่ค่ะ <laughs> ลงทุนเองเลยค่ะสำหรับเพลงนี้ค่ะ
ครับตอนนี้คือหมดสัญญากับผู้ดนตรีแล้ว
ใช่แล้วค่ะ หมดสัญญาค่ะ
งานเดิมงานปัจจุบันมีงานอย่างอื่นอะไรบ้างครับ
ก็นอกเหนือจากงานเพลงที่น้องอีฟแบบว่าได้ออกอัลบั้มมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีเอ่อเล่นละครด้วยหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ ช่องเลยค่ะ ที่ผ่านมาก็จะมีแบบเฮงเฮงเฮงทางช่องสามบาดาลใจ มาลัยสามชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีลงมาก้าท้าฝัน แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่ง on air ไปหมาดๆเลย ก็จะเป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ ทางช่องเก้าแล้วก็จะมีน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์สัมผัสพิศวง แล้วก็สัญญาเมื่อสายยานรับบทร้ายด้วย เป็นแฟนของพี่ยิ่งยงยอดบัวงามค่ะ
ก็ดูจากงานละครงานแสดงเยอะเลยทำไมถึงไม่เอาดีทางนู้นไปเลยล่ะครับ
<laughs> ที่จริงหนูเป็นคนชอบร้องเพลงค่ะ คือคุณแม่หนูอ่ะจะชอบฟังเพลงตั้งแต่หนูอยู่ในท้องพอหนูเกิดมาหนูก็จะได้ยินเพลงลูกทุ่งโดยเฉพาะเพลงของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์อีฟก็เลยเหมือนกับซึมซับค่ะร้องเพลงเป็นตั้งแต่สี่ขวบก็เลยรักการร้องเพลงมากๆ ถ้าเกิดไม่ได้ร้องเพลงนี้ไม่ได้จริง ๆ ค่ะ
ให้ฝากงานกับแฟนๆ เอ พี News ครับเชิญครับ
ค่ะ
ฝากงานกับ เอ พี News หน่อย
ค่ะยังไงน้องอีฟก็ต้องขอฝากนะคะผลงานเพลงของน้องอีฟอรวรรณด้วยนะคะกับแฟนเพลงนะคะชาว เอ พี News นะคะก็ขอฝากน้องอีฟอรวรรณนะคะเป็นลูกเป็นหลานอีกสักหนึ่งคนละกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านงานเพลงงานละครงานภาพยนตร์นะคะหรือว่าจะเป็นงานพิธีกรยังไงก็ขอฝากน้องอีฟอรวรรณด้วยละกันค่ะ